เร็ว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 
น้องไม่เห็น
ตรงนี้ตรงนั้นตรงขาน่ะ ไปหยิบมาเร็วเร็ว
ไหน
ตรงขาเอว
ไม่
อ่ะเฟลตรงขาเฟลตรงขาเฟลเออ เจอยัง ตรงขาหนูตรงขาหนู เร็ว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 จะกลับบ้านแล้ว
ไหน
ในขาไอ้เฟลน่ะเจอแล้วไอ้เฟลเจอแล้ว อ่ะไปขึ้นเลย ไป ได้ยังเฟล ได้แล้วขึ้นเลยไปไปไป
ไม่เห็นมีเลย
เฟลมองอะไรออกมาเนี่ย ไป
ไม่มีเลย
ไปพี่ก็ได้แล้วพี่ก็ได้แล้วไปขึ้น ด่วนด่วนด่วน ไปเลยไปเลย
ไปดูก่อนมีอะไร Well done.
แรงๆอ่า one two three
อยากไปเล่นทางล้างอ่ะ
อ่าเล่นนี่เสร็จก่อนเราค่อยไปอ่า one เอ้ยเอามือออกเดี๋ยวมือหัก เออจับได้จับได้ ไม่นั่งอ่ะนั่งดีๆไม่ได้เหรอ ฮะ
นั่งไม่ได้แล้ว
นั่ง ทำไมอ่ะ
มันแปลกเลยนั่งไม่ได้แล้ว
อ่ะเฟลนั่งเร็ว เฟลจะนั่งไหมครับวันนี้เฟลยืนอยู่นะครับอ่ะเฟลนั่งแล้วครับ เอานั่ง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  โอเค โอ้ยเหนื่อย เอานั่งนั่งนั่งโอเคนั่งสองคนแล้วอ่ะไปพ่อจะพ่อจะทำแรงๆแล้ว one
แม่ไปเล่นทางแล้วที่สุดยังอ่ะ
โอเคอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง one two three
แล้วที่สุดหนึ่งก็
โอเค อึ๊บ
ไม่เห็นแรงเลย
แรงแล้วได้แค่นี้
เบาที่สุด
ไอ้เฟลไม่เอาแว่นเหรอเฟล นะ
โอ้ยมันหนูยกไป
หนูโยนมาเหรอเมื่อกี้ เนี่ยตรงนั้นน่ะโยนทำไมไม่เข้าใจ เออ เหรอ
ไม่เห็น
เราไม่เห็นด้วยอ่ะไปไปไหว้ไป บอกพ่อนับหนึ่งถึงสามแล้วก็เริ่มนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไม่ไกลเลยอ่ะไอ้เฟลไปเฟลดิ
กระโดดไกล
ต้องดูว่าใครกระโดดไกลกว่ากัน อ่าเอเอลหลบพี่ก่อน นักกีฬา อ้วนท้วน อ้าวไป อย่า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 ทำอย่างนี้มันเลอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณป้าจัดการเลย เลอะหนึ่งสองสาม โอ้ไม่ไกลเลย
ตกน้ำว่างเลย
โอเคจัดไป อันไหนมุดไม่เห็นมุดเลย
มีฟองขึ้นมาสองสาม
เหรอ
หนึ่งสองสาม
ในมุดในมุด เฟลบอกจะมุดเอ๊ะบอกจะมุดน้ำโชว์
ลงน้ำหน่อยเลยได้ไหม
อ่าได้ตามสบายเลย
เหลืออีกกี่นาที
อีกครึ่งชั่วโมงต้องขึ้นแล้ว
ฮะ
ครึ่งชั่วโมง
มันก็บินออกมานี่ แต่ไม่เป็นไรมันตายแล้ว นู่นไงนู่นไงผีเสื้อมาขึ้น ตัวอะไรใหญ่ทั้งหมด เดินตายอยู่บนพื้น นี่ เอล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 สิเอลสิเอลเอลสิ สนุกนะ สนุก ไม่ต้องอย่าผลักเรา มานี่มาหามา แล้วตรงนี้มีเยอะเลย เฮ้ยมามาอีกตัว เนี่ย มันไม่มาอ่ะ
เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากินอะไรนะครับ กินอะไรครับเนี่ย
วุ้น
วุ้นเรนโบว์นะครับซื้อมาจากตลาดวงศกรนะครับห้าสิบบาทครับ แล้วก็มี
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวนะครับ ซื้อมาจากวงศกรเหมือนกันนะครับ เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
เฉลยให้ครับ
อ่า
สามถุง หนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าวุ้นอ่ะห้าสิบบาทครับ เชิญนะครับมัมมัมครับมัมมัม โอ้โห กินอย่างนี้จะอ้วนไหมเนี่ย ฮะ จะอ้วนไหมเนี่ย เฟล ซ่อมก็มีลูก
สามถุงร้อยบาทแสดงว่าถุงละเท่าไหร่
โอ้โห ถุงละถุงละสามสิบกว่าบาท เฟลใช้ใช้ อ่าช้อนก็ได้ลูก โอ้โห เฟลกินแบบ อืม
อร่อยไหม
น่าจะอร่อยอยู่แต่ว่าทำไมกินคำใหญ่จัง อืม
เรากินสตรอเบอรี่นิดนึง
อืม
เอ้ย
ไม่ได้
ที่พี่เฟื่องกินบนเนบอลหนูได้ทำไมหนูกินอะไรของพี่ไม่ได้
ต้องแบ่งกันลูก แบ่งกัน ถ้าเราแบ่งกันเราก็จะกลายเป็นคนที่มี
ขอกินหน่อย
จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อืม แบ่งกันกินดีกว่า
อม
อันนี้อะไรเนี่ยบลูเบอร์รี่เหรอ
เออ
แบ่งคนละครึ่งก็ได้ เออ
อย่างเลย
อืม มันเป็นเหมือนขนมชั้นเลยเนาะ
เฮ้ยเอพอแล้ว
เราไม่แบ่ง เราไม่แย่งกันลูก เรามันมีเหลือเฟือ
วันนี้หนูจะเอาอันนี้
อ่า มีเหลือเฟือ
ไม่ได้
เฟลครับ
เย้ แป้งบลูเบอร์รี่ไม่ได้
มีช้อนนะใช้ช้อนดีกว่าไหม
ไม่ได้บลูเบอร์รี่
ช้อนก็ได้ เออ มันดึงยากก็ใช้ช้อนดีกว่าไหม โอ้โห เอลกินแบบ
โอ้ยโอ้ย
หล่นแล้วเนี่ย เอลเอ้ย
มันคือรองเท้าหนูด้วย
อืม อืม นี่ไปว่ายน้ำมานะครับ ที่สระว่ายน้ำหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่
ว่ายน้ำมาชั่วโมงหนึ่ง
แต่ชื่อ
อืม
ขอชื่ออะไรจำไม่ได้
สโมสรไง อืม ว่ายเสร็จก็มานั่งกินกันต่อครับ
มีวุ้นเงินโบด้วย
อืม ครับ จะกินหมดไหมเนี่ยครับ
หมดแล้ว
บอกรู้แล้ว
ฮะ หมดอยู่แล้วใช่ไหมเออกินเสร็จแล้วก็ไป ทำอะไรต่อ
หมดที่ไหนมีคนขี้
อาบน้ำ
อาบน้ำ
ห่วงฮะ
แต่ตอนนี้เราเช็ดผมแล้วเราก็เลยกินได้ใช่ไหม
อาบน้ำแล้วก็แหละ
ล้างตัวแล้วด้วย
หมดที่ไหนมีคนขี้ห่วง
ไม่ห่วง โอ้ยเลอะแล้วนะ
เอาเกลือแล้วก็
เออเอาใช้มือไปเลยไป
เอาเกลือแล้วก็แหละ
แฟแต่พ่อบอกตรงๆนะ ใช้ช้อนดีกว่า อืม ช้อนเรามี
ไม่เอาแบบเพราะว่ามันอยู่ในมะพร้าวนะ
มันไม่เป็นไร มันผสมกันก็ไม่ไม่เห็นเป็นไรนะ
ขอกินด้วย
อืม อ่า
ขอกินส้มด้วย
เห็นมีคนก็เอ้ยเอ้วแม่กินเลยนะ
ให้เขากินไปเถอะลูก ไม่เป็นไร แบ่งกัน ไม่แกล้งกัน เอ้า เราเป็นพี่น้องกันรักกันนะครับ
อ่ะ อ่ะ
อ่า จัดไปจัดไป
ห้ามกินไม่ให้กิน
อืม
ห้าม ห้าม
กินได้ กินด้วยกัน อืม จะหมดแล้ว โอ้โห เก่งมากเลยทั้งสองคนเนี่ย กินเก่งแล้วเนี่ย อ้ำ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 
โอ้
โอ้แรนโบว์
อืม อร่อยมากเลย นะครับ นี่คือวุ้น วุ้นใสลุงปะเนี่ย
วุ้นวุ้นแรนโบว์
เรนโบว์นะครับ จากตลาดวงศกรนะครับ
เนี่ยมันจะกรอบ
ซื้อมาเนี่ยหกชิ้นห้าสิบบาท ครับ
น้ำมะพร้าว
แสดงว่าชิ้นละเท่าไหร่
แล้วก็กินน้ำมะพร้าวต่อ จริงๆมันชิ้นละยี่สิบชิ้นละสิบบาทมั้ง อืม แต่เขาแถมหนึ่งอันไง ห้าชิ้นห้าสิบบาท แต่เขาแถมหนึ่งอันก็เลยกลายได้ว่าหกชิ้นครับ ได้มาหกชิ้น อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆแล้วไปละ กินต่อละบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ อุ้ยเพื่อนกินเหรอเฮ้ยอุ้ยคำเดียว
คือเป็นสั้นมาก
อื้อหือ ปวดเลยเหรอ ไหวไหมเนี่ย กินเยอะมากอะไรไปกินน้ำมะพร้าวต่อ อืม อร่อย อร่อย ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
เนื้อ
บายบายบาย ของใส่บาตรด้วยนะลูก ของใส่บาตรของใคร ของใส่บาตรของเฟ้ลยังไม่ได้เอาไป เออ ด้านซ้ายลูก ไป บายบาย บาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ